ดาวพลูโตเป็นดาวเคราะห์แคระที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ มันได้ถูกค้นพบในปี 1930 โดยคุณ Clyde Tombaugh นักดาราศาสตร์ชาวอเมริกัน ดาวพลูโตถูกเคยมองว่าเป็นดาวเคราะห์ดวงที่ 9 ของระบบสุริยะ แต่ในปี 2016 สหพันธ์ดาราศาสตร์สากลได้จัดประเภทใหม่ให้มันเป็นดาวเคราะห์แคระ พลูโตถูกจัดให้เป็นดาวเคราะห์แคระเนื่องจากว่ามันไม่เป็นไปตามกฎเกณฑ์ 3 ข้อของสหพันธ์ดาราศาสตร์สากล ข้อแรก ดาวเคราะห์จะต้องโคจรรอบดวงอาทิตย์ ข้อ 2 ดาวเคราะห์จะต้องมีมวลมากพอที่จะรูปร่างเกือบกลม เนื่องมาจากแรงโน้มถ่วงของมันเอง และข้อสุดท้าย ดาวเคราะห์จะต้องล้างวงโคจร มันต้องไม่มีวัตถุอื่นที่ใหญ่จนมีนัยสำคัญต่อวงโคจรของดาวเคราะห์ดวงนั้น ถึงแม้ว่าดาวเคราะห์แคระดวงนี้จะโคจรรอบดวงอาทิตย์ และมีมวลมากพอที่จะมีรูปร่างที่เกือบที่จะกลม แต่มันก็ไม่ได้เข้าเกณฑ์ข้อที่ 3 ดาวพลูโตเป็นส่วนหนึ่งของแถบไคเปอร์ ซึ่งเป็นบริเวณที่อยู่นอกวงโคจรของดาวเนปจูน และมีวัตถุน้ำแข็งขนาดเล็กจำนวนมาก ส่งผลให้สหพันธ์ดาราศาสตร์แห่งชาติสากล ได้กำหนดคำจำกัดความดาวเคราะห์ขึ้นมาใหม่ และกำหนดให้ดาวเคราะห์แคระเป็นหมวดหมู่สำหรับวัตถุที่เข้าเกณฑ์ 2 ข้อแรก แต่ไม่เข้าเกณฑ์ข้อที่ 3 นั่นส่งผลให้ดาวพลูโตถูกจัดในประเภทใหม่เป็นประเภทดาวเคราะห์แคระ ดาวพลูโตมีดวงจันทร์ 5 ดวงประกอบไปด้วย ดวงจันทร์แครอน ดวงจันทร์นิกซ์ ดวงจันทร์สติก ดวงจันทร์เคอร์เบรอส และดวงจันทร์ไฮดรา ดวงจันทร์ชารอน เป็นดวงจันทร์ที่ใหญ่ที่สุดของดาวพลูโต ชารอนได้ถูกค้นพบในปี 1978 โดยคุณเจมส์คริสตี้ และได้รับการตั้งชื่อตามคนแจวเรือในตำนานที่พาวิญญาณข้ามแม่น้ำสติก เพื่อใช้ชีวิตในโลกหลังความตาย ดวงจันทร์ชารอนมีขนาดประมาณครึ่งหนึ่งของดาวพลูโต มีเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ 1,212 กิโลเมตร และมีแรงโน้มถ่วงมากพอที่จะทำให้ดาวพลูโตหมุนไปพร้อมกันได้ ทำให้นักวิทยาศาสตร์บางคนพิจารณาระบบของดาวพลูโตและดาวแครอนว่ามันน่าจะเป็นดาวเคราะห์คู่มากกว่าระบบดาวเคราะห์และดวงจันทร์ ดวงจันทร์ชารอนเป็นพื้นผิวที่มีหลุมอุกกาบาตหนัก และมีหุบเหวขนาดใหญ่ที่เรียกว่า Serenity Chasma ซึ่งมีความยาวอยู่ที่ประมาณ 1,600 กิโลเมตร ลึกประมาณ 6-9 กิโลเมตร ชารอนมีสีน้ำตาลแดงคล้ายกับดาวพลูโต น่าจะเกิดจากสารโทลินในวัสดุพื้นผิวของมัน ชารอนได้รับการศึกษาอย่างละเอียดโดยยานอวกาศนิวฮอไรซันในระหว่างที่มันบินผ่านระบบดาวพลูโตในปี 2015 ทำให้เราได้เห็นว่าดวงจันทร์ดวงนี้มีธรณีวิทยาที่หลากหลาย มีหลักฐานของการระเบิดของภูเขาไฟใต้น้ำแข็งในอดีต และมหาสมุทรใต้พื้นผิวที่เป็นของเหลว ดวงจันทร์นิกซ์เป็นดวงจันทร์1ใน 5 ของดาวพลูโต มันถูกค้นพบโดยกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลในปี 2005 พร้อมกับดวงจันทร์ไฮดรา นิกซ์ได้รับการตั้งชื่อตามเทพีแห่งความมืดของชาวกรีก มันเป็นดวงจันทร์ที่มีขนาดค่อนข้างเล็ก เส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ 42 กิโลเมตร ดวงจันทร์นิกซ์ใช้เวลาโคจรรอบดาวพลูโตเป็นเวลา 24.9 วัน มันได้รับการศึกษาอย่างละเอียดโดยยานอวกาศนิวฮอไรซันในปี 2015 ทำให้เราได้ทราบว่าดวงจันทร์นิกซ์และดวงจันทร์ขนาดเล็กอื่นๆของดาวพลูโต น่าจะเกิดขึ้นจากการชนกันระหว่างดาวพลูโตและวัตถุในแถบไคเปอร์ในช่วงต้นๆของระบบสุริยะ ไฮดราเป็นดวงจันทร์1ใน 5 ของดาวพลูโต มันได้ถูกค้นพบโดยกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลพร้อมกับนิกซ์ ไฮดราได้รับการตั้งชื่อตามงูเก้าหัวตามตำนานของกรีก ดวงจันทร์ไฮดราเป็นดวงจันทร์ที่ไม่มีความสม่ำเสมอ และใช้เวลาประมาณ 38 วันในการโคจรรอบดาวพลูโตครบ1รอบ และไฮดราก็เป็นดวงจันทร์ขนาดเล็กที่น่าจะเกิดมาจากการชนกันของดาวพลูโตและวัตถุในแถบไคเปอร์ ดวงจันทร์เคเบรอส ถูกค้นพบโดยกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลในปี 2011 ได้รับการตั้งชื่อตามสุนัขสามหัวที่เฝ้าประตูนรกตามตำนานของชาวกรีก ดวงจันทร์เคเบรอสเป็นดวงจันทร์ขนาดเล็กที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่แค่ 13 กิโลเมตร มีรูปร่างที่แปลกประหลาด และใช้เวลาประมาณ 32 วันในการโคจรรอบดาวพลูโตครบ1รอบ เคเบรอสก็เป็นดวงจันทร์ขนาดเล็กที่น่าจะเกิดการชนกันของดาวพลูโตและวัตถุในแถบไคเปอร์ และสุดท้ายดวงจันทร์สติกเป็นดวงจันทร์1ใน 5 ของดาวพลูโต มันได้รับการตั้งชื่อตามแม่น้ำที่อยู่ในปรโลกตามตำนานของชาวกรีก สติกเป็นดวงจันทร์ขนาดเล็กที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ 11 กิโลเมตร มีรูปร่างที่ไม่สม่ำเสมอและหมุนรอบตัวเองอย่างรวดเร็วทุกๆ 3.2 ชั่วโมง และโคจรรอบดาวพลูโตใช้เวลาประมาณ 20 วัน แล้วก็เป็นหนึ่งในดวงจันทร์ขนาดเล็กที่เกิดขึ้นระหว่างการชนกันของดาวพลูโตและวัตถุในแถบไคเปอร์ พลูโตมีสีน้ำตาลแดงอันเนื่องมาจากมีโทลิน ซึ่งเป็นโมเลกุลเชิงซ้อนที่เกิดขึ้นเมื่อแสงอัลตราไวโอเลตจากดวงอาทิตย์ทำปฏิกิริยากับมีเทนและไนโตรเจนในชั้นบรรยากาศของดาวพลูโต ระยะทางเฉลี่ยจากดวงอาทิตย์ถึงดาวพลูโตอยู่ที่ประมาณ 5.9 พันล้านกิโลเมตร ซึ่งหมายความว่าแสงจะต้องใช้เวลามากกว่า 5 ชั่วโมงในการไปถึงดาวพลูโตได้ ดาวพลูโตโคจรรอบดวงอาทิตย์เป็นวงรี ซึ่งอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด 4.4 พันล้านกิโลเมตร และอยู่ไกลดวงอาทิตย์มากที่สุด 7.5 พันล้านกิโลเมตร พื้นผิวของดาวพลูโตถูกปกคลุมไปด้วยลักษณะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภูเขา หลุมอุกกาบาต พื้นที่ราบ และเทือกเขาที่ใหญ่ที่สุดของดาวพลูโต มันถูกเรียกว่าแฮลลีมอนทัส ซึ่งได้ตั้งชื่อตามบุคคลแรกที่ได้ปีนเขาเอเวอเรสต์ ดาวพลูโตมีชั้นบรรยากาศที่เบาบาง และประกอบไปด้วยไนโตรเจนเป็นส่วนใหญ่ และอุณหภูมิของดาวพลูโตอยู่ที่ประมาณติดลบ 228 องศาเซลเซียส ถึงติดลบ 238 องศาเซลเซียส ยานอวกาศนิวฮอไรซันของนาซาได้บินผ่านดาวพลูโตในเดือนกรกฎาคมในปีพ.ศ. 2558 ทำให้เราได้รับภาพระยะใกล้เป็นครั้งแรกของดาวพลูโต ซึ่งเป็นอดีตหนึ่งในดาวเคราะห์ของระบบสุริยะ